นับด้วย สวัสดีครับ พบกับ Multicamp นะครับ วันนี้เริ่มต้นด้วย ESEE นะครับ ESEE คืออะไร หนังสือนอกนะครับ ESEE คือมีดยี่ห้อหนึ่งของอเมริกานะครับ เป็นแบรนด์ที่ดังมาก ใช้ในงาน Survival นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ของปี 2013 นะครับเขาเรียกว่ารุ่น Venom นะครับ รุ่น Venom คืออะไรสีมันจะเป็นสดๆ อย่างเงี้ย นะครับ มันมีทั้งรุ่น ESEE 3 4 5 และ 6 ตอนนี้ 5 6 หายไปแล้วเพราะขายไปแล้วครับ เหลือแต่ 3 กับ 4 นะครับ แต่ 5 6 เดี๋ยวจะสั่งมาใหม่นะ พิเศษยังไงมันเป็นเหล็ก high carbon นะครับ มันแข็งมากนะครับ ใช้ในงานตัดเฉือนได้ แล้วก็รับขึ้นคมได้ง่าย ๆเลยนะครับ สีสันที่มันเป็นสีอย่างเงี้ยมันมีประโยชน์นะครับ เวลาเข้าไปในป่า เพราะว่า เราไปใช้งานในป่าเนี่ย เราไม่ได้ใช้ในงาน tactical งาน tactical เนี่ยต้องใช้สีดำสีพราง เพื่อไม่ให้ต้องการให้คู่ต่อสู้เห็นเรา แต่สีอย่างเงี้ยใช้งาน survival คือ เวลามันตกหรือมันอยู่ตรงไหนเราหาง่ายนะครับ สีมันเลยเป็นอย่างนี้ ซองนะครับเขาเรียกว่าซอง Kydex ซองที่ใส่มันเนี่ย นี่ซอง Kydex ก็คือซองพลาสติกนั่นแหละ ใส่เข้าไปนะครับ ให้สุด ก็จะล็อกอย่างนี้นะครับ เอาไปติดกับเสื้อกับเวสตรงไหนก็ได้นะครับหยิบใช้ง่ายสังเกตง่ายนะครับ แล้วก็เหมาะกับงานกู้ภัยด้วย คือเห็นได้ง่าย ๆนะครับ ตกลงไปในหญ้าหรือตกโดยบังเอิญเราก็หาได้ง่าย นี่คือประโยชน์ของมันนั่นเองนะครับ มากับแพ็กเกจอย่างนี้แหละนะครับ ราคาก็ ESEE 3 4,400 ESEE 4 4,600นะครับ ESEE 5 5,500 ESEE 6 6,500นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาทาง Multicamp นั่นแหละนะครับ หรือจะเข้าไปดูกันใน Google นะครับ พิมพ์ MultiCamp2010 เจอกันใน Google ครับ ขอบคุณครับ